สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดิฉันนางสาว salinthip Arthan นะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาไปพบกับเนื้อหาการเรียนรู้เรื่องทักษะการรู้ดิจิทัลนะคะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ดิฉันด้วยนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะ การรู้ดิจิทัลคืออะไรนะคะ ในปัจจุบันนะคะ โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากยุคอนาล็อกไปสู่ยุคดิจิทัล และยุค robotic นะคะ จึงทำให้เทคโนโลยีมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต และการทำงานทางภาครัฐ ซึ่งเป็นแกนหลักของการพัฒนาประเทศนะคะ จึงต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับบริบทของการเปลี่ยนแปลงนะคะค่ะ และเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดจากการใช้เทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสมนะคะ เช่น การสูญเสียการเป็นส่วนตัว ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การโจรกรรมข้อมูล การโจมตีทางไซเบอร์ เป็นต้นนะคะ เราถึงต้องรู้จักว่าดิจิทัลคืออะไรนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ ทักษะความสามารถสำหรับการรู้ดิจิทัลนะคะ ทักษะความสามารถสำหรับการรู้ดิจิทัล สามารถแบ่งเป็นสี่ส่วนที่สำคัญได้แก่ การใช้ การเข้าใจ การสร้างสรรค์ และการเข้าถึงนะคะ โดยการเข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ทั้งนี้คำที่แสดงลักษณะความรู้ความสามารถทางดิจิทัล คือ รู้ใช้ รู้เข้าใจ รู้สร้างสรรค์ ซึ่งถือเป็นความสามารถสำหรับการรู้ดิจิทัล โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้ คือความคล่องแคล่วทางเทคนิคที่จำเป็นในการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะคะ คือทักษะและความสามารถที่เกี่ยวข้องกับคำว่าใช้ ครอบคลุมตั้งแต่เทคนิคขั้นพื้นฐาน คือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่น โปรแกรมประมวลคำ เว็บเบราว์เซอร์ อีเมล และเครื่องมือสื่อสารอื่นๆนะคะ สู่เทคนิคขั้นสูงขึ้นสำหรับการเข้าถึงการใช้ความรู้ เช่น โปรแกรมที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูลนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือค่ะ สองนะคะ คือ ความเข้าใจนะคะ คือความสามารถที่จะเข้าใจถึงบริบทที่เกี่ยวข้องและประเมินสื่อดิจิทัล ตระหนักถึงความสำคัญของการประเมินผลที่สำคัญในการทำความเข้าใจดิจิทัล เนื้อหาของสื่อและการประยุกต์ใช้ สามารถสะท้อนให้เห็นถึงรูปร่างการเพิ่มหรือการจัดกับความรู้สึกของเรานะคะ และความรู้สึกเกี่ยวกับโลกรอบตัวเรานะคะ ความเข้าใจความสำคัญของสื่อดิจิทัลที่ช่วยให้บุคคลเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ และลดความเสี่ยง การมีส่วนร่วมในสังคมเต็มรูปแบบดิจิทัล ทักษะชุดนี้ยังรวมถึงการพัฒนาทักษะการจัดการสารสนเทศ และการ แข่งค่าของสิทธิคนและความรับผิดชอบในการไปถึงทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ต่อไปนะคะ คือการสร้างสรรค์นะคะ คือความสามารถในการผลิตเนื้อหาและการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องมือสื่อสารดิจิทัลที่หลากหลาย การสร้างด้วยสื่อดิจิทัลเป็นมากกว่าแค่การรู้วิธีการใช้โปรแกรมประมวลคำหรือการเขียนอีเมล แต่มันยังรวมถึงความสามารถในการดัดแปลงสิ่งที่ผู้เรียนสร้างสำหรับบริบทและผู้ชมที่แตกต่างและหลากหลายนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ค่ะ ต่อไปนะคะ สี่ การเข้าถึงนะคะ คือการเข้าถึงและการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี และข้อมูลข่าวสารเป็นฐานรากในการพัฒนา การสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ ผู้เรียนจำเป็นต้องเข้าใจถึงอินเทอร์เน็ตและการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตด้วยช่องทางต่างๆนะคะ รวมถึงข้อดีและข้อเสียของแต่ละช่องทางด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นแนวแนวคิดของการรู้ดิจิทัลนะคะ คือ ภายใต้การรู้ดิจิทัลนะคะ คือความหลากหลายของทักษะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกันซึ่งทักษะเหล่านั้นจะอยู่ภายใต้การรู้สื่อ การรู้เทคโนโลยี การรู้สารสนเทศ การรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เห็น การรู้การสื่อสาร และการรู้สังคมนะคะ คือ หนึ่ง การรู้สื่อนะคะ การรู้สื่อคือ การรู้ สื่อถึงการสะท้อนความสามารถของผู้เรียนเกี่ยวกับการเข้าถึงการวิเคราะห์ และการผลิตสื่อผ่านความเข้าใจ และการตระหนักเกี่ยวกับ หนึ่ง ศิลปะ สอง ผลกระทบและอิทธิพลของสื่อมวลชนและวัฒนธรรมที่เป็นที่นิยม สาม สื่อข้อความถูกสร้างขึ้นอย่างไรและทำไมถึงถูกสร้างขึ้น สี่ สื่อสามารถใช้ในการสื่อสารความคิดของเราเองได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะ สอง การรู้เทคโนโลยีนะคะ คือความชำนาญในในเทคโนโลยีส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับความรู้ดิจิทัล ซึ่งครอบคลุมจากทักษะคอมพิวเตอร์ขั้นพื้นฐานสู่ทักษะที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น การแก้ไขภาพยนตร์ดิจิทัล หรือการเขียนรหัสคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปนะคะ สาม การรู้สารสนเทศ คือการรู้สารสนเทศเป็นอีกสิ่งที่สำคัญของการรู้ดิจิทัลนะคะ ซึ่งครอบคลุมความสามารถในการประเมินว่าสารสนเทศใดที่ผู้เรียนต้องการ การรู้วิธีการที่จะค้นหาสารสนเทศที่ต้องการออนไลน์ และการรู้การประเมินและการใช้สารสนเทศที่สืบค้นได้นะคะ ต่อไปนะคะ สี่ การรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เห็นนะคะ คือการรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เห็นสะท้อนถึงความสามารถของผู้เรียนเกี่ยวกับความเข้าใจ การแปลความหมายสิ่งที่เห็น การวิเคราะห์ การเรียนรู้ การแสดงความคิดเห็น และความสามารถในการใช้สิ่งที่เห็นนั้นในการทำงานและการดำรงชีวิตของตนเองนะคะ ต่อไปนะคะ ห้า ห้านะคะ คือการรู้การสื่อสารนะคะ การรู้การสื่อสารนะคะ เป็นรากฐานสำหรับการคิด การจัดการ และการเชื่อมต่อกับคนอื่นๆในเครือข่ายสังคม ทุกวันนี้นะคะ เด็กและเยาวชนไม่เพียงจำเป็นต้องเข้าใจการบูรณาการความรู้จากแหล่งต่างๆนะคะ เช่น เพลง วิดีโอ ฐานข้อมูลออนไลน์ และสื่ออื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะ ห้า การรู้สังคมนะคะ การรู้สังคมหมายถึงวัฒนธรรมแบบการมีส่วนร่วม ซึ่งถูกพัฒนาผ่านความร่วมมือและเครือข่ายเยาวชน ต้องการทักษะสำหรับการทำงานภายในเครือข่ายของทางสังคมนะคะ เพื่อการรวบรวมความรู้ การเจรจา และการผสานความขัดแย้งของข้อมูลนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปคือ ประโยชน์ของการพัฒนา ดิจิทัลลิเทอเรซีนะคะ คือประโยชน์สำหรับข้าราชการนะคะ คือ หนึ่ง ทำงานได้อย่างรวดเร็ว ลดข้อผิดพลาด และมีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น สอง มีความภาคภูมิใจในผลงาน สาม สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ สามารถระบุทางเลือกและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า สามารถบริหารจัดการงานและเวลาได้ดีมากขึ้น หก มีเครื่องมือช่วยในการเรียนรู้และเติบโตอย่างเหมาะสมนะคะ ค่ะ และต่อไปคือประโยชน์สำหรับส่วนราชการและหน่วยงานของภาครัฐนะคะ มี หนึ่ง หน่วยงานได้รับการยอมรับว่ามีความทันสมัย เปิดกว้าง และเป็นที่ยอมรับซึ่งจะช่วย ดึงดูดและรักษาคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพสูงทำงานกับองค์กรด้วยนะคะ สอง หน่วยงานได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจจากประชาชน สาม คนในองค์กรสามารถใช้ศักยภาพในการทำงานที่มีมูลค่าสูงมากขึ้นนะคะ สี่ กระบวนการการทำงานและการสื่อสารขององค์กรกระชับขึ้น คล่องตัวมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ห้า หน่วยงานสามารถประหยัดทรัพยากรนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นผลกระทบของการใช้ดิจิทัลนะคะ คือ การรู้ดิจิทัลนะคะ มีความสำคัญมากในยุคเทคโนโลยีสารสนเทศ เพราะเป็นการนำมาประยุกต์อยู่ในทุกด้านตลอดจนชีวิตประจำวันนะคะ จนถึงส่งผลกระทบหลายด้านทั้งด้านการเรียน ด้านสังคม ด้านการเมืองการปกครอง ด้านการประกอบอาชีพ เพราะทุกด้านล้วนแล้วแต่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อเพิ่มโอกาสนะคะ และการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยในให้ ออนไลน์อย่างปลอดภัย หากแต่ละบุคคลมีความสามารถในการตัดสินใจที่เหมาะสม และมีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีที่ส่งผลกระทบต่อการศึกษาตลอดชีวิต รวมถึงชีวิตการทำงานในอนาคตด้วยนะคะ ได้แก่ดังนี้ นะคะ หนึ่ง โอกาสหรือขอบเขตทางการศึกษาแคบลง สอง โอกาสในการประกอบอาชีพที่ดีลดลง สาม พัฒนาศักยภาพของตนเองได้ไม่เต็มที่ เนื่องจากไม่มีการติดตามข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย สี่ อาจเกิดความไม่ปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยี เนื่องจากความรู้เท่าไม่ถึงการ และขาดทักษะการรู้ดิจิทัลนะคะ จนส่งผลกระทบไปในทางที่ไม่ดีได้นะคะ ค่ะ การนำเสนอของเรานะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ